สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะชื่อนาง Fareeda Decharatsamee เอ่อเป็นครูคศสองนะคะ อยู่โรงเรียนสุเหร่าคลองสิบแปดวันนี้ดิฉันนะคะจะมาสอนวิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธี นะคะ ขั้นตอนการเปิดจะมีสองวิธีก็คือการกดปุ่มที่ตัว power นะคะ แล้วก็กดปุ่มที่หน้าจอเอานะคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มวิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์เลยนะคะอ่าตามมาดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ กดปุ่มเปิดที่ power นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่มเปิดที่หน้าจอนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ ค่ะ เครื่องก็จะทำการเปิดขึ้นมานะคะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ การเปิดปิดคอมพิวเตอร์ให้ถูกวิธีนะคะ จะเป็นการรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สามารถใช้งานได้ถูกต้องนะคะ เครื่องบางเครื่องเนี่ยจะใส่รหัสไว้ เราก็ใส่รหัสนะคะ อ่า เครื่องก็จะเปิดขึ้นมา เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ นะคะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดคอมพิวเตอร์ การปิดคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ใช่ใช้นิ้วปิด ใช้นิ้วปิดที่ปุ่มนี้นะคะ เราต้องใช้เมาส์นะคะ แล้วมาที่ปุ่ม Start นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม shutdown ค่ะ นะคะ เครื่องก็จะทำการปิด เราก็รอจนกว่าหน้าจอนะคะ จะดับ แล้วไฟที่หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นไฟสีส้ม นะคะ เรารอสักครู่นะคะ ระหว่างรอเนี่ยเราไม่ต้องใช้นิ้วกดอะไรเลยนะคะ อ้าวอันนี้นะคะ หน้าจอก็ดับแล้ว นี่ก็เป็นการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างง่ายนะคะ ก็คุณครูนะคะ ก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำวิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยไปใช้อย่างถูกวิธีนะคะ ก็ยังไงคุณครูก็สวัสดีค่ะ